ละข้างแกงละพร้อมโหลน <laughs> อ้าวขอเจริญพรท่าน
ประทีปครับ
ฮะ
อันพ่อดาบประทีปครับ
พ่อดาบประทีปซะ บึงการได้เนาะ
หนองบัวลำพูครับหนองบัวลำพูครับผม
มาจุดธูปจุดเทียน หนองบัวลำพูเนาะ <laughs> เจริญพรจุดเทียนมา เป็นตัวแทนของพี่ของน้องซะ มันจังบ่สวย
จุดเทียนจำนวน
ครูบาอาจารย์ก็นิมนต์ตุริตะตุริตังเด้อ
ค่ะขอโอกาสหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเด้อค่ะ แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 ปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังหยุดทุกโทษกรรมนำสุขใส
อย่าล่ะ
เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียน แห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ ทั่วโลกา มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่ สอนนอน ปวงข้า ปานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้
สาธุ
ตั้งไว้
<laughs> โยมพ่อบ่ได้มา
เพื่อ สุขี จงปราณ
โอ้พ่อีดาบสาธ
ปวงข้า
ุ
เถิด
<laughs> อ้าว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิ วาเท
พ่อดาบประทีปแก้วดอนหัน คุณโยมสุภารัตน์แก้วดอนหันจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
น้ำพอซื้ออย่างก่อน
พ่อผมบอกครับพ่อสะอาดมีแก้วครับโยมแม่ก็มานำเด้ครับ
เอาหูจักอยู่
เพิ่นพาโยมแม่มานำครับพ่อสะอาดมีแก้วครับ
โยมแม่อัมพร
แม่อัมพรกับพ่อสะอาดมีแก้วครับ
สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา อิสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จา มา ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา อิสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จามา ต ติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา อิสรเน นะสห ปัญจ ศีลา นิยา จามา
ญาติโยมทั้งหลายเด้อทุกทุกฝ่าย เมื่อพร้อมกันแล้ว ก่อนที่เราจะถวายภัตตาหาร ตลอดกับปิยภัณฑ์อื่นๆเป็นสังฆทานแก่สงฆ์หมู่ใหญ่ ตลอดกับปิยภัณฑ์อื่นๆเป็นสังฆทานแก่สงฆ์หมู่ใหญ่ สำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันพิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามแล้วก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
สาธุ อามาพันเต ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิลังวิโส
ุ
ทะเย
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
ขอโอกาสพระคุณหลวงตาคณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ถวาย ภัตตาหารสังฆทาน เนื่องในวันนี้เป็นวันที่1 สิงหาคม 2565 ทุกๆวันที่1ของแต่ละเดือน ก็จะได้ ทำบุญรายการพิเศษ เป็นค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้สงฆ์ บำรุงพุทธศาสนาจึงขออ่านรายนามผู้มีศรัทธา ได้เสียสละ กับปิยพันธ์เพื่อบำรุงพุทธศาสนาแม่ชีวันนีมาสู่100 บาทแม่ชีอุดรตะสุวรรณ200 บาท แม่ชีกิบนวลแย้ม100 บาทแม่ชีพันนีผาอิดดี100 บาทแม่ชีบุญมาธุระหาย100 บาทแม่ชีพนิดาตาทอง100 บาทแม่ชีรัตนาอุดมพันธ์100 บาทแม่ชีสุพรรณษาเพียไซสูงเนิน100 บาทแม่ชีอมรพวัง100 บาท แม่ชีเรียมปิตพรม200 บาทแม่ชีละเอียดสีโม100 บาทแม่ชีลำไยพิลาแดง100 บาทแม่ชีธัญนันตรุวัน120 บาทแม่ชีสีดาสายเวล100 บาทแม่ชีพรทิพย์หรพิง130 บาท แม่ชีสว่างนามชู100 บาท แม่ชีกมลลักษณ์พุทธขิง100 บาทแม่ชีชวีบรรณาเมียด100 บาทแม่ชีนครภารมาศ100 บาทแม่ชีเดือนคุณสมบัติ100 บาทแม่ชีสุกิจวงหาเทพ100 บาทแม่ชีปิยนันท์พรมเสนา100 บาทแม่ตุ้ยสิทธิการ20 บาทแม่บวรสายมายา20 บาทแม่ประมวลนินสุข100 บาทแม่อรจันทร์สายสุด100 บาทแม่เหรียญทองจันสิงห์20 บาทแม่อ่อนสายงยิ่ง20 บาทแม่นวลละอองชัยพันธ์20 บาท แล้วก็แม่เสาวนีเกียรติงาม20 บาทแม่รอนดาวพลบุภา40 บาทแม่จันเพ็ญเกื้อทาน50 บาทแม่สวัสดิ์พลบุภา20 บาทแม่ชีประยงธรรมวงศ์100 บาทแม่ชีกนิกาประดู300 บาทแม่ชี สายปิ่นศรีสมบัติ100 บาทแม่ชีปัทมพรภูแสนสมัคร500 บาทอุทิศให้พ่อเหมือนแม่บุตรแสนสมัครพร้อมเจ้ากรรมนายเวรแม่ชีอมรพวังพร้อมญาติญาติสร้างศูนย์รับบริจาคโลหิตอุทิศให้พ่อแดง แม่อุ่นพวังพร้อมญาติญาติที่ล่วงลับไป 1,000 บาทผู้ไม่ประสงค์ออกนามประสงค์ร่วมทำบุญ40 บาท พ่อสะอาดแม่อัมพรมีแก้วนายโยมพ่อโยมแม่ท่านพระอาจารย์มหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนเนาะคุณแม่โสไหลลินนะร่วมบุญด้วยใน 1,000 บาทและก็ ต่อยอดบุญอีก100 บาท แม่ดาวพนาศรีแม่อาลี ปุยยะจันดาบตำรวจประทีปนางสุภารัตน์แก้วดอนหัน นะถวายบำรุงพุทธศาสนาด้วยใน 2,400 บาท นอกจากนั้นก็ อนุโมทนาพ่อสมรแม่บัวเรียนใจเด็ด ญาติธรรมจากตะการพืชผลแม่นว่าเอาใน แล้วก็พ่อวินัยแม่นรงกรณีนะจากบ้านโคกเราะ นะร่วมบุญบำรุงพุทธศาสนา800 บาทพร้อมด้วยผลไม้ มาเข้าโรงครัวมีกล้วยเป็นต้นนอกจากนั้นก็ ญาติธรรมพระอาจารย์โจพระอาจารย์สถิตปัญญาสิริ จากบ้านหนองเงินห้อยอำเภอเดชอุดม นำของมาเข้าโรงครัวมีแตงไทย10 กระสอบ มะพร้าว2 กระสอบขนุน3 ลูกเกลือ6 ถุงใหญ่ และก็หมากดินไม้ในหมากดินฟ้าใน1 ถุง ปลาร้า2 กระปุกมะเขือเทศ1 ถุง หมาก1 ตะกร้าใหญ่แล้วก็ปู1 ถุงแล้วก็ถุงดำสำหรับใส่ของ อีก1 แพ็คอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เจริญพรโยมพ่อดาบประทีปบูชาเข้าพระพุทธใจก่อนเด้อจับพาพระพุทธทางด้านในเด้อ น้อมจิตน้อมใจบูชาเข้าพระพุทธ ถวายภัตตาหารสังฆทานแก่พระสงฆ์โมใหญ่ นะเป็นบุญเป็นอานิสงส์รวมกันทุกๆฝ่ายตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุทินัง
สุทินา
วัตเมธานัง
วาตเมธานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธ
ปาริสุทธัง
ัง นิพพานัง
พานัง
ปรมังสุข
ปัรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจโยโหตุ
ุ บูชาเข้าพระพุทธเด้อ อิมัง
อิมัง
สุปพยัญชนะสัมปันน
สุป
ัง
พยัญชนะสัมปันนัง
สารีนั
สาลีนัง
ง โอทานัง
โอทานัง
อุทกังวร
อุท
ัง
กังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธาสา
บูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาล
พร้อมีทั้งแกงกาม
พร้อมทั้งแกงตับ
และน้ำอันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
มายกผ้าสังฆทานเด้อทีนี้ น้อมจิตน้อมใจเด้อ หิมานิมยังพันเต
มานิมายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
สังฆสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
หิมานิ
มานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ธัมหากันเจวะ
อัมหาการเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
การกตานัง
กาล กตานัง
สัพพสัตตานัง
สัพพสตานัง
ทีคารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
ขายะ
นิพพานายะ
พานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจร
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ิญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหา
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ร พร้อม้ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์ โปรดจงร
โปัรดจงรับ
บ ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวรรค์
สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่บิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาย์อาจารย์
ครูปัชฌาย์อาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาลูกหลาน
บุตรธิดาลูกหลาน
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพชน
น บุรพาจารย์
บุรพาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ผีสางวิญญาณเปรตอสุรกายทั้งหลาย
ผีสางวิญญาณ เปรตอสุรกายทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่นางธรณี
พระแแม่นางธรณี
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ขอจงรับทราบ
ขอจงรับทราบ
และอนุโมทนาสาธุการ
และอนุโมทนาสาธุการ
เหมือนกับตนทำเอง
เหมือนกับตนทำเอง
ถ้ามีความทุ
ถ้ามีความทุกข์
กข์ ขอให้พ้นจากทุ
ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว
ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
จงทุกท่านทุกคนตลอดไป
จงทุกท่านทุกคนตลอดไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของขอจงให้สำเร
การให้สิ่งของ ขอจ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไข
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโย โห ตุ
สาธุ
ถวายภัตตาหารเสียก่อนเด้อ
มุง
สาธุการพร้อมกันเด้อสาธุ
นิพพานะปัจจโย
นิพพานะปัจจโยโหตุ ต่อไปถวายน้ำดื่มแล้วก็บริวารเด้อเอาชิดๆกันเลยเด้อเอาในเด้อนั่นถวายพร้อมน้ำเลย ครูบาอาจารย์เป็นไปรับทางบุญ เอาถวายด้วยกันเด้อ เป็นบุญรวมกันทุกๆไปเอาหนึ่งสองสาม สาธุ
สา
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ภา
นั่งสบายสบายซาบานนี่พูนคือนั่งโซฟา พอดาบ มันจังสะดวก <coughs>